พอได้บาย
เออ
ดูให้เอาไปให้ทุนก่อน ไม่ถูกนานแล้ว
เมื่อเห็นสิบเอ็ดไฮโลตัวนี้เนาะ
หกสอง
หกสี่เอียว
เคยมาหกหกสองอยู่หกสูง
ยังมันล็อก
สี่เอียวกับหกเอียว อยู่หกสูงเลย
งานหกใบแค่นั้นอ่ะ
อืม
พยายามมันออกกัน
ห้าสาม
อันนั้นนะไหมสามสอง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 สามเห็นไหม
อ่ะเปิด
มันออกห้าสี่สามสี่ห้านี่แหละ
นานหกสี่เอียวอีหลี
หกสี่เอียวอีหลี
ข่อยว่าคือไม่เคยเห็นมันออกจากเทือมาสั่นข่อยว่า
โอ้ยสิบเอ็ดไฮโลข่อยเสียเงินตัวนี้หกเอียวกับสี่เอียว
ได้แต่เต็งหก
ตายตายตาย
โอ้ย
เห็นไหมหนุ่มบอกว่ายังไม่เคยเห็นมันออกเลยมาสั่น
เออ
เก็ดเส้นข่อยแล้วบานนี่
หกใบ
ออกหกสี่เอี
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยวอีหลี
เอาทั้งสี่เอียวเอาทั้งหกเอียวแม่
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แมน
เอาไปใส่หกสูงก็ไม่ได้ตังค์
สองสามสี่ห้า
อืม
อีก
หกสูงเรียบร้อยเลย
หนึ่งสองสามสี่สิบห้าหกสูงเรียบร้อย เรียบร้อยดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหก
เย้เพิ่นเว้าคือจั่งคนโซเนาะ
หนึ่งสองสาม
อืม
เว้าเอื้อเอื้อเอื้อ
สี่ห้าหกเจ็ด สี่
เมายาวะกินยาเม็ดใหญ่ <laughs> เมายาเมายายังก็ยาอะไรนะยาวิตามินเหรอ
วิตามินซี
เป็นเบาว่ามีแห้งนะเบามันเมื่อยด่ากายเมื่อยเลยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้า
สี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่เอาทอนสี่ไป
อันนี้สามหมื่นหกอันนั้นหกเอียว อันนี้สี่เอียวไป
ทอนเอาพร้อม <laughs> เอ้สีเอียวคอยนี่บอกออกจากเทียเว้ย
มันออกเลยเด้นี่บาทที่สมใจอยาก
อืม
ห้าสี่สอง
อืม
หกหามาเนี่ยเท่าไหร่หกใบเต็งหกมา
เอาก็เต็งได้
เต็งต่ำ
อืม
คันบ่หาสี่สองก็หาสี่เอียวแล้ววะสามเอียวเอาเลย
สามสามเอี่ยวเด้
สามเอียวก็สร้างมันใส่สี่เอียว
เป็ดบ่
อืม
หาสี่สองเต็งนี่
หาสี่สองอะตัวกันกันนะหกสามหาสาม
ตัวกัน ตัวกันเพราะว่าลงแตะกอนหมู่พุ่น
อันนี้ลงเท่าไหร่นี่
สิบใบ
โมแม่นนี่ตัวนี้ซุมนี่ตัวกันคอยว่าหาสี่สอง
อืม
สี่ใบแม่นบ่
แม่นจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปอืม
เอาแล้วนะเจ๊
หกห้าห้า
สี่กับเอียวเหรอเห็นบ่
เชียวอีก
โอ้ยเกือบแม่นให้แต่ตามเอว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
สามกับเอียวมันไป ได้ไหมเอาไปเอกเจ้านะ
เต็งต่ำบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วมาทิมใส่หาใบก็ได้ซื้อเนาะ
เนาะบ่ได้เสยจังไดข่อยว่าสี่กับเอียวคือสิได้เสย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่
จังหวะ
ได้เสยกันนะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ซื้อสันดอก
บ่ได้เสยแล้วตั้งใจลงคักเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตั้งใจลงตามสี่สี่เอียวคักเนี่ย
แปดหมื่นอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปทางไหน
ลงหาสองลงก่อน มือเร็วกว่าตอนนี้
หาเอียวเนี่ย
ตอนนี้มือเร็วกว่านะ
เออ
เจเจคอยลง
จ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ห้าสามเอียวเบิ่งไว้เด้อผู้ใดเนี่ย
ห้าสี่ก็ได้
เออ
ของน้ำกันเนี่ย
ขอยานก่อนว่าได้ลงขอยานก่อนลงสี่หาสี่สองอีก
เอา
หกห้าเอานะตาหกห้า
เปลี่ยนแดนก็ได้
เปลี่ยนแดนใช่ไหม
อืม
อ่ะหกเจียมาให้เนี่ยหกสองมาหกห้ามาสี่เอียวสามขาดห้าสามสอง
อืม
เดี๋ยวสามเอียวใส่ตำสามใส่ตำสามเลย เอาเปิด
โอ้บอกเจ้าของเปิดตัวเนาะ
เอา เอ้ยบอกเจ้าของหกมาก่อนโมเลยหกสองเมตรหกหกสองเลยโดนเลยมาเนี่ยโดนหกสอง
หกหกสองเย้
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้ยแค่ได้ทุนคืนในหนองหงนึกว่าจะห้าเนาะมันเป็นเสียงสองเนาะ
จับโตถือ คันแม่นเจ้าเต็งหกข่อยก็สิเสียเงินอีก
เออ ก็ดันมาเห็นเจนตรงห้าไว้นี่ไงลงห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วก็เราก็ชอบห้า
เรียบร้อยเพใจ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
หกหกสองอีกแล้ว
อืม
ห้าสิบหก
เออมันเคยออกก็เห็นจังสัน
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหก
เรียบร้อย
อ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
โอ้ย
หกหกสอง
เย็น อืมมันเคยออกเนาะเอาไว้เห็นเนาะ
นึกว่านึกว่าหาสองข่อยอ่านหาสองข่อยเฝ้าลงก่อน
เลยทำให้เราได้หกสอง
โอ้ ไปมาเพิ่นได้หกสองเสยเลย
ได้เงินเจ้าของความ
ดู
บ่แม่นเพราะว่าข่อยว่าสิลงไอ้เพิ่นว่าสิลงหาสองข่อยเลยลงไอ้หาสองก่อนเพิ่นเลยลงหกสองข่อยเลยเสียเงินแล้วบัดนี้
อืม
ดูยัง
ดูแล้ว
ดึงดึงดึงเอาหนักเกินมาหกสองก่อนหมูกันนะ
หกสองเน้นออกหกสี่เอี่ยวจ้ะนี่
จำพอได้บอกว่าติ
เออจำว่าอะไรติ
แต่ว่าที่บงหนึ่งนี่มันออกมันมาเลย
หกสี่เอี่ยวชื่ออะไรอยู่ข่อยเสียเงินหกเอี่ยวกับหกสี่เอ้ยหกเอี่ยวกับสี่เอี่ยว
แหมลงให้พี่เองยากก่อน
เอาเลยเนาะ น่ะ
หกสองสองเลยตอนนี้
ได้อยู่บ่
หกสองสอง
หาสามบ่
ห้าใบหรอห้าสาม
ใส่หาสี่ดีกว่า
นารินนะบัตรห้าแจ็คงัก
เปิด
สองสองเดียวคันมันบ่ผาดเลย
อืม เล่นกัน
ตามกฎถ้ารีโมทมันไม่ออน
โอ้บ่เอาดอกเอาเสียงหก
เอาเข้าไปสองสองเดียว ถ้ารีโมทมันไม่ออน
สองสองเอียวหาสี่สองตามก้นข่อยเลยหาสี่สองตาก่อน
ห้าสี่
อื
โอ
สอง
ม
้ยเนาะตาก่อนไหม
อืมไปกับมักสองหกสองออกหาสอง้
เอ ย
ว่าสิออกสองสองเดียวสัตว์ไปใส่หาสี่สองเอา
อืม
คราวที่แล้วแหม
ไป
ตายที่แล้วบอกเจ้าญาติกันหั่นบ่
เนอตาที่แล้วนี่ไงห้าสองเต็งห้า
ห้าใบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราก็ยังได้เต็งห้าได้ห้าสี่ได้สี่สองเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาลืมบทให้หน่อย
เราออกตาที่แล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลืมบทให้หน่อย จัดการมันก่อน
ไป
เธอแหงนหน้าขึ้นหน่อยสั้นหนาวนี่ก็ได้
ไฟค่าไฟข่อยพันหามันก็สมควรพันหาได้เนาะ
โอ้ยถ้ามีแอร์มันก็แค่นี้แหละ
โอ้สมควร ทั้งเครื่องซักผ้า
เอ้ทั้งกลางคืนกลางเว้น
อืม
ซักผ้าอหย่างหลายอย่าง
ทั้งเครื่องซักผ้าไหนจะ
เพราะว่าที่นี่นี่ก็อยู่ก็พัน
พัดลม
เพราะว่า
กว่าบาท
อืม
อืมกลางคืนแน่กลางวันนำ
แล้วเฮานี่มันบ่สมแม่นบ่
เออกลางวันบางทีเขาก็พัดที่บางทีก็เปิดบางทีก็บ่ได้เปิด แต่ว่ามันก็สมควรอยู่
ออกกันหลายตัวเขาบ่บ่มีผู้ใดรออันนั้นเลยหาคนอ่านหาปัญหาหาภาษาพันธุ์แล้วบ่ค่อยได้อยู่ห้องให้กันเห็นกันก็เลยถามกันนั่นนะเห็นออกกันว่าบ่รออันนั้นหรอก
สามสี่ห้า
ออกก่อนดิไปอยู่มาใจอยู่วัดไกลวัด
ว่าอันซุมนั้นนะเขาเจ้าอะนะ
สี่เดือนบ่แต่ยังเดือนน่ะเอาอยู่สองแล้วบ่
สองครึ่ง
สองครึ่ง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ๊เจ้าเจ๊คือบ่เอาหกหาสามมาในเจ๊
ว่าสิ นี่ก็ว่าสิย้ายอยู่แต่ว่าเจ้าของบ้านยังยังดีอยู่จักมันคือสมัย
ยังล่ะ
หกหาสาม
มาใส่ตำเอียว
อืม
ที่ออกสี่เอียวเอียวอันนี้
มาก่อนนะสั
ตำเอียวมิเซยอันนี้
มา เอามาทั้งสองอันนั้นนะ
นี่บ่เอาเอาไปหกหาสามแม่น
อืม
จำบ่ได้บ่นี่จำบ่ได้ติ
บ่
อืม
จำบ่ได้แล้วจะบอก
ยังไงไม่ได้
หกสูง
เจ็ดเก้าสิบนี่
เอาอีก
เอามาหกสูงมา
ไปจำได้ยัง
ใส่ตำสองมาสี่ห้าหกมา
มันต่อหกอะจำไม่ได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบเด้อ
ถ้างั้นก็หก
หนึ่งสองสาม
หกห้า
ของพี่ใช่ไหมคำเดียวสิบใบ
สี่ห้าหก
อืม
หกใบ
เจ๊บอกมันออกตองหก
ไป
เปิด
ไม่ตองหกก็หกห้าห้าละ
เนี่ยตัวนี้ใส่กันเลย ซีเอียวออกได้เซย
หกหกห้านี่แหละประมาณนี้แหละไม่จำ
เจ้าว่า ซีกับเอียวได้เซย
สามสามหก
หกสูง
เอา
สอง
ยี่สิบหกหาสามอีก
มันสิต้องหกมันสิต้องหกเนาะมันขึ้นมาสามก่อน
มันสิตองสาม
เอามันสิตองหกอีหยังมันมีสามสองเม็ดไปแห้งแล้วมันสิไปตองหกยังไง
บ้าว่าขอสิซิดเอามันทำไมหกมันมามามันมาสาม
โอ้ ยน่าจะ
ทำยังไงได้
ยังมีหกมาอีกอยู่
หกหก
เจ๊กดรีบหมดแน่นอน
กดจังไดบุ้ย
สามมาสองเม็ดแล้วนะ
นั่นลูกสุดท้ายมันอยู่ซีน่ะเห็นอยู่น่ะ
โอ้
ดังปลิกโดด
มันจะขึ้นสามแต่มันบ่ขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไป ว่าจะเอาหกมาขึ้นสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาออกแล้วได้รีโมทนะไม่มี
หนึ่งสองสาม
มันเคยบอกเอารีโมทมาแน่บอกเอามากดเอาข้าวได้เนี่ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ละคุณน่ะละกดเอารีโมทไปบางหนึ่งนี่
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้หกห้าสามเนี่ย
เพิ่นเอารีโมทไป
อืม
แพ้แรก
อันนี้หมดมาแน่วะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกสูงมันจะใบ
อืม
ยี่สิบใบนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่เป็นเอาสี่หาหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ดูยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ดู
ดูอยู่เปิดขยาวโหลด
มาทางของข่อยแต่สามสามมันยังหกอยู่เนาะ
เป็นหกสวยดิ
น่ะอย่างวะตัว
สามสองเม็ดจะได้ต่ำสามแล้ว
ห้าสี่สองเต็งห้าเยี่ยว
เอาอีกกันนะ
เอามาหกห้าสามบ่
อืม
ใช่สามสิบอันนี้หาที่สองอันนี้สามสี่หาเด้อโอเค
จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวหกสามบ่มักหกใส่สี่สามเอาเปิด
ไปเปิด
มักอยู่ข้างล่างแต่ว่าข้างสูงบ่มักฮั่นแน่ฮั่นแน่ มีเถียง มีเถียง
เนี่ยอีกแล้ว
เอาแล้วว่าเท่านี้
คำเจอีกแล้ว
เท่าไหร่นี่สิบใบบ่เนี่ย
เทียงติ๋วเลย
เอาวะสิบใบเอามานี่ตัวไหน
เขาอย่าหวานเขาแต่อยู่ซื่อๆอยู่ให้ในปากอย่างเยอะ
เปิด
หกห้าห้า
หืม
ห้าสาม
ห้า สามหกได้ไหม
สี่สี่
สาม
เรียบร้อย
สิบเอ็ด
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
โอ้
ป้าเห็นหากับสามแล้วหกหาสามเพื่อกอบตัวนะ
ย
เออว่ะ โอ้เสียตังค์นี่ว่ะคือคือพ่อเจ้า
ห่วยคิดหาได้แต่เงินเนาะ
อ๋อตายตายตาย
งานเนี่ยมันสิได้ดิ
เออเก็บมันต้องหกกว่ามาเห็นบ่เนี่ยมันเก็บแม่นดิหมดไฟอ่อนซื้อ
สิเอาหกมาอีก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
มีสามสองอยู่นะอีกดอกหนึง
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันแต่แดดแดดแดดมันปิด ไปเอานี่ก็ได้
บอกให้ห้าห้า
เออเอาไปเลยตัวนั้น
หนึ่งสอง
สามมาสองจ้าสองเม็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หากับสามจังได้ก็เป็นของข่อยละ <laughs> ข่อยรุ่นสี่อย่างเดียว
สิบ
ไม่ได้แถมไปโดนหกหาสามสิ
อ๋อ
เอาไป
เต็งห้า
สามสี่
หาสองหมื่นบ่
อืมไม่ได้เต็ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเลยหกหาสามตัว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คิดหาแพ้ได้อยู่ตัวมีได้จักแพ้บัดติ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือจะมีสามสี่ห้า
กับคำที่หากัน
ก็สามสี่ห้าแล้วนี่
เห็นปะ
กับหกหาสามเพื่อเอามันหากับสามมันเดีย
เออ ก็สามสี่ห้าหกห้าสามข่อยมาใส่สามสี่ห้า
พวกเขารู้ทางเขาตรงนี้เขารู้ทางเรา
บุ
บ่สีกสายบ่สีกขวาให้ยาวให้มันแห้งอย่างเดียว
พุทโต
กูดังแดง
ตกคักตกแน่หกสี่สอง
หกสี่สองบ่
อืมหกสี่สอง
แล้วไปอยู่หกสูงเลย
หกสูงเนาะหกสี่สองเด้อ
เออ เออ เป็นอยู่หกสูง
อืม
เอามาดูกันหาติงหา เออ ติงหามาติงเอียวข่อยกันได้ซื้อได้เนี่ยหาสี่หาสองสี่สามอันนี้สองใบได้เนี่ย
อืม
ยี่สิบใบพอดี
หกสี่เอียวนะหกสี่เอียว เปิด
ตัวมาแน่แท้
ดูสิคนสวย
หกสี่สอง
เหมือนยังไม่ทันเห็นทีห้า
หก
หก
ห้
ห้าโอ
ห้า
าโอ้
เอ
ยบ่ได้
้
ย
ยังได้หกสูง
ย
ได้แต่เต็งห้า
เสย
ตายแล้ว มาเต็งเอี่ยวทำไม มาเต็งหกแล้วแล้วอุ้ยไปจับใส่มือ
เดี๋ยวหกหาสามก็สิได้เงินเนาะคือเก่าเนาะมึงเนี่ย
หกเพอเวอร์อยู่สิจับใส่มือ
นี่จะยังได้หกสูง
จังหวะอย่าเห็นเป็นหา
ตั้งสาวใบ
เรียกว่าต้องหา
อุ้ยนึกว่าตองห้าหกห้าแล้วก็จังห้าเขาเจ้าขานให้ฟังอ่ะ
ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะเต็งห้าโอ้สอมดอกอีกดอกหนึงเนี่ยว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เนี่ยอ่ะเต็งห้าได้สามหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่ะ
ได้เต็งห้าเหรอ
อืม ดีมันยังมาสอง
นี่ไงหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เม็ด ห้าสี่สอง
ของเพิ่นเบิดละสามสิบใบ
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้า
เก้าเก้าใบบ่
อืมเข้าไป
อ๋อ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เงินเบิด
ทอนมาเลยเลย
ต้องจังปุบันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมื่นแปดโอเคดูเรื่อง
นี่หกหาสามมันจะได้เงินด้วยเราแต่โธ
อันแน่
ลูกมันก็คักมันว่า สิลูกมันก็คักแน่
ที่หกกันนะอืมทำนั่นล่ะมาสี่สองอีกแล้วเหรอ
อันแน่จะไปไหนจ้าน้องจ้าแม่นามนโดนแล้วห้าสามฟังเลยเจฟังทางนี้หนึ่งสองสามสี่สี่หกยี่สิบสี่ขั้นละหกแม่นบ่น่ะ
อืม
แม่นบ่อยู่ต่ำสามหมดเลย ฟังเด้อหนึ่งสองสามสี่อยู่ต่ำสามมันเหลือสี่ใบ อยู่สามสองเลย
โอเค
อยู่ต่ำเอ้ยอยู่สามสองไป
ทำไมไม่จำเนาะ
สามสามห้า
หก
เอียวห้า
หกมาเอา
โอ้เกี่ยงเลยใส่หาสอง
เกลียด
หา
อันนี้ก็
ห้า
สองกับใส่
กิน
สองยังชนกันก็
น้ำกัน
เอ้าโอ้ย
นี่
เอาไหมข่อยเปลี่ยนใส่หาตำ
อันนี้ก็กิน
ข่อยลืมเบิ่งแหม
นี่ให้กินได้กว่า
อันนี้ก็ไม่ได้ดู
พี่น่ะลงก่อนอืม
ใช่เราอะลงก่อน
นั่นแล้วข่อยลืมเบิ่งก็ยังว่าข่อยลืมเบิ่ง
แต่เต็งห้าโอ้
โอ้จังซั่นก็สิได้มาใส่ทางพี่ว่าหั่น
ไม่ไม่ทันแล้ว
ไปลืมไม่กิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพิ่นเร็วกว่าข่อย
เรียบร้อย
จั่งซั้นข่อยสิได้ตัวกันนะว่าหั่นข่อยมา.